DW แรง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
SET Index อยู่ที่ 1375 นะคะ พูดคุยกันกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะ ในช่วงนี้ถึงการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับในช่วงวันนี้นะคะ โดยเซตที่มีการปรับตัวจากลบเป็นบวกนะคะ จะดีดขึ้นไป test 1,400 จุดได้หรือไม่ ตอนนี้พี่รองอยู่กับเราแล้วค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ 1,400 มีโอกาสจะเห็นในช่วงรอบกรอบ 1 สัปดาห์ข้างหน้านี้ไหมคะ
ดูจากการขายนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับหลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้นเข้าใกล้นะครับ 1,400 จุดเนี่ยก็ประเมินว่าแนวต้านนะครับที่ 1,380 นะครับน่าจะยังเป็นด่านที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ในตัวของ SET Index เนี่ยน่าจะเป็นแนวโน้ม sideway นะครับลงไปทดสอบแนวรับที่ 1,360 นะครับแล้วก็ถ้าหลุดนะครับจะมีความเสี่ยงในการย่อลึกนะครับลงไป 1,320 ก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway down อยู่สำหรับตัวของ SET Index ครับผม
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้น 1380 ก็น่าจะเป็นต้านที่ค่อนข้างจะสตรองพอควรนะคะ ส่วนตัว
ใช่ครับ
S50
ครับผมในตัวของ S50 นะครับ U20 นะครับก็ประเมินว่าในการดีดกลับนะครับจะมีแนวต้านนะครับอยู่ที่905 นะครับถึง 907 นะครับเป็นจังหวะของการ short นะครับแล้วก็การปรับลดลงนะครับไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ 890 นะครับจะเป็นจังหวะในการ take profit นะครับสำหรับการ short ในช่วงสั้นนะครับแล้วก็ถ้ามีการหลุดนะครับ 890 ลงไปนะครับก็จะมีการ ลงต่อนะครับไปทดสอบบริเวณ 870 แล้วก็ 860 นะครับดังนั้นในตัวของ S50 U20 ก็ยังเน้นภาพของการดีดขึ้นไปเป็นฝั่งของการ short อยู่ครับผม
ค่ะ ส่วน top pick ในวันนี้ล่ะคะ มีแนะนำไหมคะ
ครับสำหรับในตัวของหุ้นนะครับที่มีสัญญาณในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับตัวแรกจะเป็นตัวของ CKP ครับผม
ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ 4.74 บาทก็ขึ้นมาหลายวันเหมือนกันนะคะ
ครับก็แนวโน้มนะครับก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านแถวๆบริเวณ5 บาทนะครับแล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยนะครับแนวรับที่บริเวณ 4.74 นะครับน่าจะเป็นจุดการเข้าซื้อนะครับแล้วก็มีจุด stop loss นะครับถ้าปรับตัวลดลงหลุดระดับ 4.60 ลงไปครับผม
ค่ะ 4.60 ลงไปนะคะ
ครับ
ก็เป็นจุด stop นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ มีตัวอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ครับอีกตัวหนึ่งก็ยังเป็นตัวของ STA ครับผม
ค่ะ ตัวนี้จบรอบหรือยังคะ หลายคนก็ลุ้นๆนะคะ ว่ายังไงดีนะคะ
ครับก็สำหรับการปรับตัวลดลงนะครับในระยะสั้นสำหรับตัวของ STA นะครับก็น่าจะมีแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ 29 นะครับเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ เทรนด์นะครับน่าจะยังมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 32 แล้วก็ 34 ครับผม
ค่ะ stop มีไหมคะตัวนี้
ครับจุด stop loss นะครับสำหรับตัวของ STA นะครับให้ใช้การปรับลดลงนะครับหลุดระดับ 28 นะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย 10 แล้วก็ 20 วันนะครับเป็นจุด stop loss นะครับแล้วก็จะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ 26 สำหรับตัวของ STA ครับผม
ค่ะได้ค่ะนะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณรองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะให้กรอบของเซตเอาไว้นะคะในช่วงนี้ 1380 นะคะโดยกรอบของเซตที่มองนะคะ1380 น่าจะเป็น strong นะคะที่เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ คิดว่าชนแล้วอาจจะย่อไหมนะคะแนวรับจะอยู่ที่บริเวณนะคะ1360ค่ะถ้าหลุดลงไปก็จะเป็น1320นะคะส่วน top pick ที่แนะนำวันนี้นะคะก็จะมีตัวของ CKP นะคะซึ่งการขึ้นมาในครั้งนี้นะคะจะมีจุดนะคะที่เป็นแนวต้านอยู่ที่5บาทนะคะจุดถอยอยู่ที่4บาท60สตางค์อย่าลืมตั้งจุด stop นะคะเพราะว่าหุ้นขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะคะส่วนตัวของศรีตรัง SCA นะคะก็ไม่รู้ว่าจะลงจะจบรอบหรือไม่จบรอบนะคะพี่รองบอกว่า ยังคงเก็งกำไรได้นะคะโดย ให้ดูนะแนวรับตรงบริเวณนี้นะคะแล้วจุดถอยเนี่ยอยู่ที่28คือ stop loss จะอยู่ที่28ถ้ายังยืนได้เนี่ยก็มีโอกาสลุ้นเด้ง33 32 บาทต้านแรก34 บาทต้านถัดไปนะคะถ้าหลุด28 stop ถ้าหลุดแล้วลงไปแนวรับถัดไปอยู่ที่26 บาทนะคะคือว่ามันก็ยังไม่ทำ lower low นะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่ายังต้องลุ้นต่อว่ามันจะไปต่อไหมนะคะ ก็ตามกันต่อได้นะคะสำหรับตัวหุ้นตัวนี้ที่เป็น top pick แนะนำกันสำหรับในวันนี้นะคะส่วนใครที่ต้องการนะคะเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่นะคะก็การใช้ DW เข้าช่วยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่นะคะแต่ว่า High Risk ก็ High Return นะคะเพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลในการเทรด DW ด้วยค่ะนะคะสำหรับตัวของ DW ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำของเราในวันนี้นะจะมีตัวของCKP 28C 2011A ตัวนี้ค่า Gearing จะอยู่ที่ 3.5 Sensitivity อยู่ที่ 0.92 นะคะอีกหนึ่งตัวคือ STA ศรีตรังนี่แหละค่ะมีตัวของ STA 28C 2011B นะคะ Gearing 2.8 Sensitivity อยู่ที่ 0.9 นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเทรด DW นะคะใครที่มองหา DW นะคะในการเทรดหมายขอให้ท่านเลือกค่าย 28 Macquarie ค่ะค่ายนี้มีสภาพคล่องสูงเขามีกิจกรรมดีๆมีฟรีสัมมนาให้ท่านเยอะไปหมดเลยนะคะสแกน QR Code แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะตรงบริเวณมุมจอ Search @thaidw นะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะถึง Product ต่างๆของ DW 28 Macquarie ได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติม